ก็คือ
เมื่อวานนี้ครมเคาะอีกแล้วนะฮะอาจารย์ไอ้เรื่องเที่ยวด้วยกันเนี่ยก็คือเคาะเพิ่มวันใช่ไหมฮะจาก5วันเป็น10วันแล้วก็เติมเงินให้กับค่าตั๋วเครื่องบินจาก1,000เป็น
SME1 เนี่ยนะครับจริงๆแล้ว ครับ เอา ใช่
2,000 บาท
ทำไมของเดิมหมดแล้วเหรอขายดีมากเลยหมดแล้วเหรอ
ตรงเนี้ย
ขายดีขายดีเตรียมไว้ก่อน
ตอบโปรโมชั่นด้วยเหรอแสดงว่าหมดแล้วเหรอ
ครับ ครับ
อาจารย์อารักษ์ไปคนเดียว
ไม่เพิ่มความเข้มข้นไงเพิ่มความเข้มข้นของโปรโมชั่น
อ๋อนึกว่าอาจารย์อารักษ์เข้าไปไม่ได้เพราะเต็ม
อืม
โปร episode แรกมันอาจจะไม่จูงใจไงก็อัดเข้าไปใหม่เติมให้ข้นคักกว่าเดิม
อ่า ครับ
ไม่รู้จะโดนใจไหมอาจารย์
อ๋อ
ใช่
อารักษ์ต้องไขปริศนาตรงนี้หน่อยว่ามันเป็นไงมันจะโดนใจไหมเนี่ย
คือจริงๆผมยังไม่เห็นมาตรการที่เขาจะไปเติมนะครับพี่บ๊วยพี่สุชัยครับคือเขาบอกว่าเติมอีก5ล้านผมไม่แน่ใจว่า
ครับ ครับ
คนที่ลงทะเบียนไว้แล้วอะนะครับก็จะได้สิทธิ์จาก5คืนเป็น10คืนหรือเปล่า
เออ ครับ
ครับผมไม่ทราบว่า1คนที่
อ่า
ได้ข่าวว่า
ไปจองเนี่ยนะครับได้ถึง 10
อัพขึ้นมาอาจารย์ได้ข่าวเพิ่ม
อ่าฮะ
ใช่ไหมครับครับก็คือไป
เออ
double สิทธิ์ให้เท่านั้นเองนะครับอัน
ใช่เพิ่ม
แต่
ที่สองก็คือครับ
เวลา
อาจารย์ครับแต่ว่าเขาอั้นนะไม่เกิน 3,000 บาทก็มันก็คืออีหลอบเดิมอ่ะคือจะเพิ่มจาก 5คืนเป็น10คืนแต่ว่า
อีหลอกเดียว
อ๋อ
รัฐบาลอั้นเท่าเดิมอ่ะ
ครับ
3,000คุณจะ10 คืนก็อั้นแค่
อันนี้น่าจะเพิ่มสัก20
3,000
คืนไปเลยก็ได้
<laughs>
ดูดี
<laughs> ดูดี
เอ้าแต่อันนั้นเขาคืนละนะครับ
อ่าฮะ
พี่บ๊วยเขาคืนละนะครับคืนละ 3,000 นะครับ
ไม่ใช่ฮะอาจารย์เขา
ของเก่าคือ
เหรอฮะ
คืนละ 3,000แล้วก็ up to 15,000
ครับ อ่าฮะเออ
ครับก็คือได้ 5คืนไงครับครับ
ครับ
โอ้
ก็คือได้ 15,000ก็คือค่าเที่ยวเนี่ยเขาให้เรา
อืม
15,000 15,000
15,000แล้วก็ค่าทานอาหารเนี่ยเขาให้เรา 3,000 ก็คือ 600คูณ 5วันครับเขาให้
ฮะ ครับ อ่า ครับ อืม
3,000 ที่ผมเคยคอมเมนต์ไงครับว่าไอ้ที่พักอะทำไมให้ตั้งเยอะทำไมอาหารอะตั้ง3มื้อให้นิดเดียวนะฮะมันไม่
ครับ เออ ครับ เออ
make
เออ
ใช่
sense แล้วก็ที่พักเนี่ย1คนไปมันไม่ได้พักคนละห้องนะถ้าไปสามีภรรยาก็ห้องเดียวนะฮะอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ให้แค่นั้นหรืออะไรแบบเนี้ยนะครับคือแทนที่จะให้เป็นรายหัวให้เป็นอะไรแบบนี้ก็กลับไปให้เป็นห้องพอไปห้องปุ๊บทีนี้มันก็ต้องหารกันนะครับแล้วก็เวลาที่จองสมมุติว่าพี่บ๊วยผมพี่สุรชัยไปเนี่ยนะครับคนเดียวผมจองแทนไม่ได้นะครับครับต้องให้พี่บ๊วยจองทีนึงผมจองทีนึงพี่สุร
ครับ อืม ใช่ ใช่ อืม เออ ครับ อ่า อ่า ครับ ครับ เออ เออ
อ๋อ
ชัยจองทีแล้วก็แยกกันจ่ายตังค์เพราะว่ามันเอาตามบุคคลไงครับมันไม่ได้เอาตามกลุ่มคือ
เออ
อ๋อ
อย่างที่บอกว่าการปฏิบัติของมันเนี่ย
เออ ครับ เออ
คนไปคนคิดอ่ะไม่เคยไปนะไอ้คนไปอ่ะไม่ได้เป็นคนคิดเพราะฉะนั้นนี่ก็คือปัญหาของประเทศเราอะครับคือคนคิดอยู่แต่ในหอคอยนะฮะแล้วก็คิดไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นี่แก้นู่นแก้นี่ไอ้นี่มีปัญหาคิดไปเองหมดแต่ไม่รู้หรอกไอ้ที่คุณคิดมาแล้วเนี่ยนะครับ
เออ เออ อืม ครับ เออคิดไปเองคิดไปเองเออ ครับ เออ
มันจะเกิดมันก่อให้เกิดปัญหาอย่างไรให้กับคนทำงาน
อืม
ชื่อ
นะครับ
ครับ
โครงการคือเที่ยวไปเที่ยวด้วยกัน
ที่ผมกับ ไปเที่ยว
อ่าฮะ
แต่เวลา
ด้วยกัน
เออ
ใช้สิทธิ์คือต่างคนต่างทำ
ต่างคนต่างทำครับ
<laughs> มันไม่เห็นจะสมชื่อ
เราปวดหัว เราปวดหัวด้วยกันอะไรเงี้ยนะครับคือโดยหลักตอนที่ผมเรียน
ครับ อืมปวดหัวด้วยกัน ครับ
โปรแกรมคอมพิวเตอร์ในยุคแรกๆเลยเนี่ยนะครับเขาบอกเลยนะครับโจทย์ของการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ดีเลยเขาบอกว่ามันต้องเขาเรียกว่า
เออ อ่า
user interface คือความเชื่อมของคนใช้งานนะครับ
เออ ครับ
มันจะต้องให้ความสำคัญกับคนใช้งาน
อืมต้อง friendly มากอ่าฮะ
ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยครับมันจะวัดกันง่ายนิดเดียวครับพี่บ๊วยพี่สุชัยคุณคลิกน้อยที่สุดแล้วได้ผลคนนั้นคนไหนคลิกน้อยแล้วได้ผลคนนั้นชนะเขาไม่สนใจเลยครับคุณจะไปออกแบบซับซ้อนยังไงนะครับ
ครับ อืม มากที่สุดเออ เออ ใช่
ลงทาง
แต่เราไม่ทิ้งกันโทษอะไรอะเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยมันจะกลับข้างเลยครับผมคลิกโอ้โหเป็นหมื่นทีมั้งครับเพราะว่าลงทะเบียนอย่างผมลงทะเบียนให้รุ่นพี่เนี่ยนะครับลงทะเบียนง่ายๆเนี่ยโง่ๆง่ายๆเนี่ยเอาบัตรประชาชนมาเอาอะไรมาเนี่ยผมลงทะเบียนทั้งหมด3ครั้ง
เออเราไปเที่ยวด้วยกัน อ่าฮะ เออ ครับ อืม เออ
ลงข้อมูลเดิม
ต่อกว่าจะเสร็จ เออครับ
ครับ แล้วมันไม่ผ่านครับมันส่ง SMS มาบอกข้อมูลไม่ตรงแล้วก็ไม่บอกว่าข้อมูลผมไม่ตรงตรงไหนนะ
เออ ครับ
เพื่อนเขาก็บอกว่า เราไม่เป็นไรมันระบบมันอย่างนี้เองลงไปเถอะคีย์แบบเดิมเดี๋ยวได้เองเขาลงตั้ง5ครั้งอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ
สุดท้ายผมลงไปครั้งที่3ผ่านนะ
นะฮะ
เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้น
เอา
ชุดข้อมูลเดิมด้วย
ชุด
นะ
ข้อมูลเดิมทุกอย่าง
ข้อมูลเดิมเปี๊ยบเลยครับครับ
อาจารย์
เออ
อีเมลเบอร์โทรศัพท์บัตรประชาชน
เขา
อ๋อระบบมันคง
AI มันเขียนไว้สำหรับคนตั้งใจจริงๆอาจารย์
<laughs> ต้องให้ลงซ้ำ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 
เขากลัวจะมาหลอกว่ามาหลอกเล่นไงเอาทุกคนตั้งใจ
ใช่ ใช่ ครับ
เออ
จริง
ครับ
เนี่ย
เออ
เพราะจริงๆเหมือนที่พี่สุชัยบอกนะหรือแบบเอ้ยมันต้องตั้งใจนะถึงจะ
เออ
ต้องตั้งใจ
ได้นะอาจจะถูก
ครับ
อาจจะ random check ไปก็ได้ครับไอคนนี้เจอแจ็คพอตละมาคนที่
เออ
10,000 20,000 30,000 ปุ๊บจะเจอแจ็คพอตลง3ครั้ง
ครับ
ถ้าใจไม่นิ่งพอ ไม่มีความตั้งใจพอมึงไม่ต้องเที่ยว
วัดใจ
เออ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้
ครับ
โครงการวัดใจวัดใจเที่ยว
ย
เออ ครับ
ใช่
อืม
ก็แปลกครับเพราะว่าเนี่ยฮะคือสอบตกเลยคือถ้าผมก็ให้คะแนนตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วครับว่าคนที่เขียนก็ดีคนที่
อืม อืม
brief ก็ดีหรือ
ครับ
คนที่เอาไปตรวจสอบก็ดีเนี่ยสอบตกหมดทุกคนเลยเพราะว่าคุณอุตส่าห์จะใช้คอมพิวเตอร์นะมันดีอยู่แล้วไม่ได้ไม่ดีนะแต่คุณไปทำให้มันใช้ยาก
อืม อืม อ่า ครับ
คือ
ทำให้กว่าจะถึง
อืม
solution คน user ต้องคลิกแล้วคลิกอีกคลิกนู่นคลิกนี่เปิดแอป3แอปกว่าจะจ่ายตังค์ได้และไอ้จ่ายตังค์อย่างที่บอกนะไคลแม็กซ์ของการจ่ายตังค์อยู่ไหนครับจ่ายตังค์5รอบถึงผ่าน
ครับ เออ ครับ เฮ้ย
ในปัก
เออ
โอ้โห
ใต้
ครับอ่าฮะ
จ่ายตังค์ 5 รอบมัน
น่าเบื่อนะ
เออ
error มันก็ดีดออกพอดีดออกเสร็จมันหลุดไปเลยนะครับแล้วก็กลับเข้ามาต้องคีย์ใหม่ไอ้เราก็เช็คแล้ว
ครับ เออ ก็ต้องกลับมานับหนึ่งใหม่อ่าฮะ
อีก ต้องนับหนึ่งใหม่แล้วเราก็ไม่รู้เลยว่าไอ้ที่เราคีย์ไปแล้วแล้วกดยืนยันแล้วมันค้างมัน
ครับ เออ
exit เนี่ยมันเอาออกไปมันหลุดออกไปเนี่ยมันชาร์จตังค์เราบอกว่า
เออ เออมันวอยออกไปป่ะ อ่าฮะ
เดี๋ยวไปไปมามาได้กลายเป็นค่าห้องคูณ5ไปนะผมตายเลยนะเป็นหมื่นบาทเลยอะไรเงี้ย
ครับ <laughs> ครับ
ครับ
เอออ่าฮะ
ผมว่าเจตนาหรือว่าแคมเปญ
อืม
ครับ
มันก็ เอาง่ายๆว่าเขาคงอยากทำยังไงให้คนเราไปเที่ยวใช่ไหม
ใช
ครับ
่
แล้วก็ถ้าระบบอย่างนี้นะผมก็ถามมาหลายคนเขาก็ไม่ค่อย
ใช่
happy
อืม
อืม
ผมว่า จะทำไงก็เลิกเถอะดีกว่าไหมเอาแบบ
เออ
ไปเที่ยวง่ายๆเที่ยว
ครับ
นะ
สบายๆ easy easy แบบ
อืม
ไปแล้วก็ขอใบเสร็จ
ใช่ อืม
อืม
เอามาจับรางวัลจับฉลากแจกเลย
ใช่
อ่า
ครับ
ครับเออนั่นก็ไม่เลวนะก็คือ
ครับ
คืออย่าไปคิดว่าเขาจะออกใบเสร็จผีใบเสร็จ
เอาไปเสร็จ
อืม
ปลอมเอาอีกแล้วคิดมาก
ครับอืม
ครับ
นะครับเอา
และอย่างวันนี้เนี่ยคนที่ไปเที่ยวเนี่ยคนที่ไปเที่ยวใน driving distance เนี่ยจากกรุงเทพออกไปเนี่ยนะครับไปถึงระยองเลยนะครับรอบข้างเนี่ยdriving
ครับ ครับ อ่าฮะ
distance เนี่ยคนเยอะมากๆเลยแต่คนพวกนี้เบิกค่าเครื่องบินไม่ได้แม้แต่บาทเดียวครับเพราะเขาขับ
ใช่ใช่ เออเพราะมันไม่
อ่า
รถไป
มีไฟไปครับ
ใช่ ครับเขาขับรถไปอ่ะถามว่าคนไปเครื่องบินเนี่ยคุณอุตส่าห์ให้เครื่องบินตั้ง2,000เนี่ยนะครับกับคน
เออ ครับ เออ
ใช่
ที่ขับรถไปเนี่ยนะครับ
ใช่
เออ
ผมคิดว่าถ้าจะเอื้อเฟื้อให้เขาได้เที่ยวอย่างมีความสุขคุณก็ให้เขาเบิกค่าน้ำมันไม่ได้หรือ
เออฮะ ใช
เออ
ครั่บเออก็เบิกไปเลยฮะไอ้
ใช่ ใช่
ปตทเนี่ยเขามีระบบคอมพิวเตอร์อยู่แล้วครับ
เดี๋ยวเขา
เออ
ก็ปุ๊บเข้ามา
กลัวเขากลัวว่าจะเอาบินเถื่อนมาเบิกยุ่งอีกคิดมาก
ครับอืม
อ่าฮะ
คิดมากคิดมาก จริงๆจริงๆมันมีอย่างนี้นะครับสถานีบริการที่เขา อะไรอ่ะออกบิลแบบคอมพิวเตอร์ครับ
เออ
คือหมายความว่ามันจะไปผูกกับ
ครับ
ปั๊มหัวจ่ายเลย
ใช่ใช่
อ่า
ว่าถ้าเราจ่ายไอ้ตัวนี้แล้วก็ออกใบเสร็จของอันนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคถ้าคุณจะโกงนะคุณก็
ใช่ ครับ เออ
ไม่ได้เที่ยวอ่ะก็ต้องยุ่งนิดนึงอ่ะนะฮะต้องทำนู่นทำนี่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันมีระบบที่น่าเชื่อถือเช่นผมเห็นหลายแห่งของปตทเนี่ยเห็นนะครับของเชลเนี่ยเห็นที่เป็นคอมพิวเตอร์ของบางจากเนี่ยเป็นคอมพิวเตอร์ออกเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เขาไปผูกกับหัวจ่ายน้ำมันหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราก็น่าจะให้ความให้เครดิตกับเขาในระดับหนึ่งก็น่าที่จะให้คนเหล่านั้นเอาใบเสร็จที่ได้จากการไปเที่ยวช่วงที่ไป
เออ ครับ อืม ครับ เออ ครับ ใช่ใช่ หัวจ่ายอ่าฮะ ครับ ครับ
ใช
อืม
เที่ยวเนี่ยนะครับ
่
ครับ
สามารถมาเบิกค่าน้ำมันได้ทีนี้ให้ไปเลยครับ1,000
เออ
2,000ก็ว่ากันไป
ครับ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากกว่าให้บวกตั๋วเครื่องบินเสียอีกครับ
ใช่ ใช่เพราะว่าอย่างที่อาจารย์พูดอ่ะคนยังไม่ได้เดินทางไกลๆด้วยเครื่องบิน
ต้องถูกต้อง
ครับ
เท่าไหร่เพราะฉะนั้น
อืม
คุณออกแคมเปญนี้มา2,000จะ5,000เนี่ยมันก็ไม่ได้คนก็ไม่ได้ไปใช้ประโยชน์นะฮะ
ครับ อืม
เออทำไมไม่มาเลือกแบบนี้เลือก
เดี๋ยววงเงินก็เหลือไง
ค่าน้ำมัน
ครับ
22,400 ล้านเดี๋ยววงเงินก็เหลือ
เออฮะ
<laughs> เดี๋ยววงเงินเหลือ
มันก็ฉีดไม่เต็มที่อยู่ดีอะ
เออ
อืม
ครับ
แล้วเดี๋ยวพอวงเงินเหลือก็มาแถมคืนแถมอะไรตะวันอู้มันก็เลยแบบ
อืม อ๋อเดี๋ยวมาอัดโปรโมชั่นอีกรอบหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวถ้าเพิ่มไปอีกสัก10
ครับ
คืนเป็นไงคือ
<laughs>
จะอีก10 คืน20 คืนถ้าคนมันไม่อยากเที่ยวไม่อยากไปมันก็
อืม
เออ
ไม่มีประโยชน์
นะครับ
ครับ
แล้วก็พอเพิ่มเป็น10คืนแทนที่จะขยายเวลาผมยังไม่เห็นนะครับว่าครม.มติครม.ขยายเวลาหรือเปล่า
ใช่ เออ
ซึ่งจริงๆแล้วอย่างน้อยๆต้องขยายไปนู่นนะครับมีนา
ครับ ถึงสิ้นปี
สิ้นปีก็ได้อ่ะปี
อ่าฮะ
นะครับหรือนู่นหรือ
ครับ
นะครับเพราะว่าจะบอกว่าเป็นปีงบประมาณมันก็ไม่ใช่เพราะว่าตุลาที่คุณบอก31ตุลามันก็ปีงบประมาณใหม่แล้ว
เออ ใช
และอีกอย่างห่นึ่งงบอันนี้เนี่ยมันไม่ได้ใช้งบประมาณปกติ
ครับเป็นงบเงินกู้
มันใช้งบ 400,000 ล้าน
อ่าฮะครับ
ใช่เงินกู้1
หลายชั้นจาน
เออ
ล้านล้าน
มันคิดหลายชั้นมันจะคิดกระตุ้นเศรษฐกิจตอนช่วง low season เนี่ย
ครับอืม
มันก็คิดกะว่า high season แล้วกะว่าปล่อยมันไหลตามธรรมชาติ
เออ
ครับ
ครับ
คือคิดหลายชั้นจน
อืม
อืม
สุดท้ายมันก็ไม่ค่อยเต็มที่ไม่ค่อยมีประโยชน์
อืมครับ
ถ้าคิดชั้นเดียวเชิงเดียวง่ายๆแบบสูงเขาเรียกอะไร
เออ
คืนสู่สามัญเอาง่าย
ถือบัตรประชาชนเข้าไปเออ
ถือบัตรประชาชนใบเดียวนะครับ
อืม
เออครับ เออแล้วก็กำหนดสิทธิ์
เพราะว่า คนอยากเที่ยว
อ่าฮะ ครับ
อย่าไปอำนวยความสะดวกในการเที่ยว
ครับ
อืม
อย่าไปคิดว่าไปจูงใจให้เขาเที่ยว
เออ
จูงใจแต่ไม่สะดวกเขาก็ไม่อยากเที่ยว
อืมอืม
ใช่ใช่ใช่
นะครับ
อ่าฮะ
ใช่ใช่
ผมว่ามันยังไม่มีการทำสำรวจวิจัยเบื้องต้นกันออกมาว่าการตอบสนองความพึงพอใจของคนต่อแคมเปญในเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยเป็นยังไง
หรือ ครับ
อาจจะ
ความ
ครับ
อืม
จริงอย่างที่อาจารย์อารักษ์พูดนะ
ครับ
น่าจะไปมุ่งเน้นขยายวงเงินตรงเรื่องการกินข้าวกินอาหารนะ
ใช่ใช่
เพราะกินข้าวกินอาหารมากินที่ท้องถิ่นในพื้นที่เขา
อืมใช่
เออ
เนี่ย
เออ
มันคือการกระจายรายได้ที่ดีที่สุดเลย
อืมใช่
ครับลงสู่ชุมชนเลย
แล้ววัตถุดิบผักผดผักพืชผัก
เออ ครับ
สัตว์หมูปลากุ้งไก่เนี่ย
อืม อืม
มันมาจากชาวบ้านเยอะ
นะครับ
ครับอืมฮึ
มันไม่ควรจะมานั่งกักแล้วไม่จำเป็นต้องคนไปเที่ยวนะอาจารย์
อืม อืม
พี่บ๊วย คนไปทำงาน
ครับ
อืม
ระยองเนี่ย
เออ
เขาก็แวะร้านก็กินได้ก็เอาเก็บใบเสร็จมา
เออ ครับ เออใบเสร็จก็ไม่จำเป็นต้องใบเสร็จเต็มรูปหร
อืม
ก็บินเงินสดก็ได้
ือ เออเป็นบิลเงินสดก็ต้องผ่อน
มีเงินสด
เขียนบิลมา
ปรนให้ อ่าฮะ ครับ
ซึ่งอันนี้ผมคิดว่ามันดีกว่าที่จะไป
อืม
ห้องพักห้องพักมันเงื่อนไขเยอะ
ครับอืม
ก็ต้องไปค้างคืน
ครับ
แล้วคนก็ไปบางแสนไปชลบุรีไม่ค้างคืนล่ะ
อืม อ่า ครับ เออไปกินอาหารทะเลชมวิวเออ
แต่ต้องกินแน่ๆต้องกินแน่ๆต้องกิน
ใช่ใช่
อืมต้องกินแน่ๆไม่ต้องค้างยังต้องกินเลยครับ <laughs> เออ
เออ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าอยากคิดหลายชั้นเขาคิดเยอะ
ครับ
เออเออ
ว่าเป็นพวกเดียวกับที่ AI แจก 5,000 แหละ
<laughs>
คิดหลายชั้น
ครับ
คิดจนท่านจะไปเป็นอธิบดีอยู่แล้วเนี่ย
เออ เออ ตอนนี้ฝันไปก่อนตอนนี้ฝันไปก่อน
อ้าว
เออ
นะครับ
มี
สนับสนุนให้มีการกระตุ้นเยอะๆครับแล้วก็ออกวันหยุดมา4 5 6 7ใช่ไหมฮะ
เออใช่ใช่
อืมอืม
happy นะออกวันหยุดเยอะๆ
เอ้า